สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในสัปดาห์ที่ 7 นะคะ ในเรื่องของเทคนิคการใช้งานวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะ ซึ่งในบทนี้นะคะเราจะพูดถึงเทคนิคในการใช้งานวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะ เพราะเหมือนที่บอกก็คือในยุคปัจจุบันนะคะ อุปกรณ์สำนักงานมีจำนวนมากนะคะแล้วมีหลากหลายชนิดนะคะ เพราะนั้นมันจะมีหลักการหรือวิธีการในการใช้งานนะคะ ในแต่ละอุปกรณ์ที่เราจำเป็นที่ต้องรู้นะคะ เพราะจะช่วยให้การทำงานของเราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งบางอุปกรณ์นะคะมันก็จะมีเทคนิคนะคะ หรือว่าวิธีการในการใช้งานที่หลากหลายนะคะ เพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในบทนี้หรือบทที่ 9 ของเรานะคะ ก็จะพูดถึงเทคนิคในการใช้งานอุปกรณ์อยู่ทั้งหมด 6 ชนิดด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกก็คือเป็นเทคนิคการใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ ตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ถือว่าจำเป็นนะคะ ในการใช้งาน เพราะนั้นมันจะมีวิธีการใช้งานนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือจะช่วยให้การทำงานเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ2คือเทคนิคการใช้งานเครื่องพิมพ์หรือเครื่องปรินเตอร์นะคะ ตรงนี้เหมือนกันก็คือมันจะเป็นการแนะนำวิธีการใช้ปรินเตอร์สำหรับผู้ที่อาจจะเริ่มต้นในการใช้งานวัสดุอุปกรณ์สำนักงานนะคะ ตัวที่3ก็คือเทคนิคการใช้ งานเครื่องโทรสารนะคะ ซึ่งโทรสารคือเครื่องแฟกซ์นะคะ ซึ่งจริงเราก็มีที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่บางครั้งเราก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่ามันมีการใช้งานอย่างไร การรับส่งเอกสารอย่างไรนะคะ ซึ่งใน บทเรียนนี้ก็จะช่วยทำให้ผู้ที่ยังไม่เคยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องโทรสารได้นำข้อมูลตรงนี้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวที่5นะคะ ก็เป็นในเรื่องของการเทคนิคการใช้เครื่องโทรศัพท์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยหลักนะคะ ในการใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะ ส่วนตัวที่6นะคะ ก็คือเป็นเทคนิคการใช้เครื่องทำลายเอกสารค่ะ เครื่องทำลายเอกสารถือว่าเป็นเครื่องที่จำเป็นนะคะ ในการทำลายเอกสารเพื่อป้องกันเอกสารเกิดความรั่วไหลนะคะ หรือว่าเอกสารที่สำคัญนะคะ เกิดการสูญหาย เพราะนั้นในบทนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงเทคนิคการใช้งานวัสดุอุปกรณ์ในสำนักงานนะคะ ทั้ง6ชนิดนี้นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถได้ความรู้นะคะ เพื่อจะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้งานให้ถูกต้องนะคะ สามารถทำงานได้ตามประสิทธิภาพที่เราได้ตั้งหวังไว้นะคะ ในการทำงานนะคะ เพราะนั้นอยากให้ผู้เรียนได้ศึกษานะคะ เพราะในรายละเอียดนี้จะมีวิดีโอประกอบนะคะ เทคนิคต่างๆ หรือแม้กระทั่งขั้นตอนต่างๆ ในการใช้งานนะคะ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะนั้น ถ้าผู้เรียนพร้อมจะเรียนกันแล้วเราก็เริ่มเรียนกันได้เลยนะคะ